สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ข่อยกับพากันมาซื้อของอาหารไทย แพงเป็นตะหน่าย <laughs> มาสกันเลยพี่น้อง
Party of petrol.
มาโดนคาสเตอร์เนาะเป็นโกดังบ่โกดังขายของ
This would be a good place to come, Supan, on another day to see what you can get cheap in food shopping. Yeah,
อืม
maybe not for something else.
อืม
Meat or cooking oil or tissue paper, stuff like that.
อืม
I just need to check on something on your phone if you've got time now. Then.
โอเค
Okay.
มา antique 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 อีกแล้ว
Just about that. Yeah. Come on then. Bye. Bye, love. Oh yeah.
ฝนกระตกเพราะฝน เที่ยวได้มื้อนี้พี่น้อง ฝนตกหำฝนตกหำอันนี้ where we are บ้านสิริเหรอ
I think so.
บ้านสิริบ้านเพอเวอร์ I think we have to go out that side or not?
Which way?
Have to go that side or not?
Yeah, we'll go to that.
The cup or here ฮะเดี๋ยวมิดหลักบัสสแกนสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็สิไปส่งเรื่องหน่อยมื้อนี้หูซึกว่าวุ่นวายสายผงเป็นตะนายวุ่นวายสายผงมากเลยกะแม่ทิวให้ daddy ไปส่ง daddy ไม่มีที่ให้นั่งวันนี้สอบกี่โมงลูก
Dad's fault he didn't help.
เออ I know มาอีกสักสูมา speak กับท่านผู้ชมหน่อยวันนี้ก็จะไปสอบค่ะ วันนี้
วันนี้
จะไปสอบค่ะ
จะไปสอบค่ะ What does that mean?
สอบคือ exam ใช่ไหม
Exam, yeah.
ขอให้สอบได้นะลูก
I've got two today.
เหรอ กี่โมงถึงกี่โมง
I'll be coming back at normal time, I think.
อ๋อเหรอ ดูแลแมทธิวด้วยนะลูก
Or an hour before, I think. Yeah.
Can you look up to Matthew?
Well, no, not really.
เอาเหรอ
Yeah, because I'll be in my.
เอาหมดของหมดหรือยัง ไม่ลืมอะไรนะ
Yeah, I've got it.
โอ้มีแก้มแดงด้วย ทาแก้มด้วยเหรอ เขาให้ทาด้วยเหรอ
A bit. Don't know.
<coughs> อย่าไปทาเยอะเดี๋ยวครูว่า
Yeah, no.
มันแดงจริงคืงอยู่
It goes away. It's fine.
โอเค ไปได้แล้วเดี๋ยวได้วิ่ง
Okay, bye bye.
ไปก่อนนะคะ
Bye ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Bye bye.
ไปลูกไป Good luck ลูกทำไม่ได้นะ ไปแล้วหนึ่งลาย ลายที่สองมือนี้ลายที่สองมือนี้พี่น้อง
I think so. Really? How many of you? Only three.
เจสสิก้า
Let's have three stupid
เจสสิก้าเป็นไงบ้างสอบ
Hmm?
สอบเป็นไงบ้าง Exam เป็นตาผ่านบ่ล่ะลูก
One of them wasn't really good.
โอ้ my god because you not read the book บ่
No, not that.
โอ้
What, from staying in school?
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะพอดีกะช่วงนี้กะเด็กน้อยเปิดเทอมแล้วพี่น้องปิดเทอมอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เริ่มเปิดเทอมวันจันทร์อังคารพุธเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่3เจสสิก้ากะไปสอบพี่น้องเนาะเดือนนี้ทั้งเดือนนี้เจสสิก้าจะไปสอบ เพราะว่าเป็นปีสุดท้ายในการเรียนม.6 เนาะหลังจากที่จบม.6 ค่ะผู้ใดบ่ต่ออยู่โรงเรียนนี่ก็สามารถไปต่ออยู่ หมายถึงว่าจบม.6 แล้วเราก็ต้องไป A level เนาะพี่น้อง A level นี่จะเป็นอันเขาแปลว่าอีหยังก็บ่ฮู้ล่ะพี่น้อง <laughs> แต่เขาเขียนว่า A level จังซี่เนาะ <coughs> ก็ไปเรียนอีก2ปีพี่น้องผู้ใดบ่เรียนอยู่นี่ก็สามารถไปต่อวิทยาลัยหม่องอื่นได้จังซี่นะพี่น้องหมู่เจสสิก้าก็ไปต่อวิทยาลัยอยู่ อีหยังเขาเอิ้นว่าหยังสกันโตพี่น้องเนาะแต่ว่าเจสสิก้า คุยกันเนาะก็ว่าจะกับเจสสิก้าว่าเขาโรงเรียนเก่านี่ล่ะไปมามันง่ายดีเนาะกะ อยู่โรงเรียนเดียวกับน้องนำจังซี่นะกะเขานี่ล่ะพี่น้องแล้วก็ ผลสอบกะ สำคัญอยู่พี่น้องสำคัญในการไอ้ไปต่อวิทยาลัยโน่นนี่นั่นเนาะมันกะ คล้ายๆว่าเป็นวิทยาลัยนั่นแหละพี่น้องเนาะ กะเมื่อวานนี้ ยามมื้อแลงเนาะอันนี้ข่อยมาอัดคลิปตัวนี้สิ3มื้อพุ่นพี่น้อง คลิปตัวนี้ตั้งแต่วันอาทิตย์ วันเสาร์เอ้ยวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารมื้อนี้เป็นวันพุธ4มื้อเนาะ มื้อแรกนั้นมันไปอันซื้อของอยู่โดนคาสเตอร์เนาะก็เป็นร้าน คล้ายๆว่าเป็นของเอเชียเนาะเป็นพวกซอสพวกอีหยังนี่ล่ะกะถือว่าร้านใหญ่บ่ก็เป็นคล้ายๆเป็น warehouse นะพี่น้องเป็นคล้ายๆว่าเป็นโกดัง เป็นโกดังบัดนี้เขาก็เปิดเป็นให้เป็นซูเปอร์น้อยๆอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังก็เป็นโกดัง ขายพวกออนไลน์อีหยังจังซี่นะผู้ใดซื้อออนไลน์เขาก็จัดส่งหรือว่าเพิ่นซื้ออยู่หน้าบ้านเนาะ กะราคาค่อนข้างแพงกว่าอยู่สกันโตบอยู่พี่น้องแต่ถ้าข่อยไปร้านไทยมาทั้งหมดทั้งมวลเนาะเพราะว่าสิอยู่ไสก็แล้วแต่ข่อยไปมานี่มีอยู่สกันโตบร้านจีนร้านเดียวนี่ล่ะที่ ราคาถูกกว่าหมู่เนาะพี่น้องก็ถือก็ อาหารไทยก็แพงอยู่แต่ว่าก็ถูกกว่าหมู่เนาะ ไออยู่เลดฟอร์ดนะก็อันข่อยก็ไป ก็ราคาค่อนข้างแพงอยู่เนาะพี่น้องบักพริกอยู่ โดนคาสเตอร์ที่ก็ไปน่ะโลละ20ปอนด์พี่น้อง10ปอนด์มันก็400 400ไอ้10ปอนด์นี่ก็400บ่ 10 ปอนด์นี่400เนาะพี่น้องเนาะ10ปอนด์นี่444เนาะ คันแม่น20ปอนด์นี่ก็800 880นะพี่น้อง880ต่อกิโลหนึ่ง บักพริกเนาะ แม่นบ่คือข่อยจำแม่นอยู่พี่น้องแม่นอยู่ ประมาณ800โลละ800สำหรับบักพริกสดเนาะอันนี้เขาก็เลยบ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง แต่ว่าไปซื้ออยู่ไอ้ลินคอนว่าแพงล่ะก็ยังถือกว่าหันอยู่นะพี่น้องลินคอนประมาณ10กว่าปอนด์นี่ล่ะ10เท่าไหร่ล่ะ15 16นี่ล่ะคันแม่นจำบ่ผิดเนาะ13 14ประมาณอัน13 14นี่อยู่สกันโตพี่น้อง15 16นี่อยู่ไอ้ลินคอนหยังสินะอยู่ลินคอนก็ราคาก็แพงกว่าอยู่สกันโตหลายเติบอยู่นะพี่น้องก็สมมุติว่าเฮาซื้อหลายๆจังซี่มันก็เป็น10 20ปอนด์พุ่นละสำหรับค่าส่วนต่างนะเฮาก็สามารถซื้ออย่างอื่นได้จังซี่เนาะพี่น้อง หลังจากหันแล้วข้อยก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอปานใดเนาะเพราะว่าต้องใช้โทรศัพท์ตัวนี้ไอ้เป็น Sat Nav นะพี่น้องเป็น Google Map นะบัดนี้ก็หลังจากหันแล้วก็ขี่รถไป งาน antique กันนะพี่น้องบ่แม่นงานหรอกเป็นคล้ายๆว่าเป็นตึกที่เขาขายเป็น Antique Center เขาเอิ้นว่า Antique Center เนาะแต่อยู่ลินคอนเขาก็มีคือกันอยู่แฮมเวลเนาะเป็น Antique Center มันก็จะมีหลายอาคารแต่ว่าอยู่ ข่อยไปนี่เป็นบานสลีพอนึกเจสิกาว่าบานสลีเนาะมันก็บ่ได้ใหญ่เป็นคล้ายๆว่าเป็นตึก แต่ว่าก็มีของแบบที่เขา เซาตู้นะพี่น้องเซาตู้เขาก็เอาคนหลายๆคนเอาของมาวางในตู้แล้วก็ให้เขาขายเขาก็หักเปอร์เซ็นต์จังซี่นะพี่น้อง นั่นล่ะก็ไป Antique Center ก็กลับมาก็มืดค่ำพี่น้องมันวันอาทิตย์ก็เพราะว่าวันอาทิตย์บ่ได้ไป car boot sale ฝนมันตกนะ ฝนมันตกไอ้แห้งก็เลยบ่ได้ไปวันนี้วันจันทร์มาก็ไป ช้อปปิ้งบ่วันจันทร์ไปช้อปปิ้งพี่น้อง แม่นบ่วันจันทร์ไปช้อปปิ้ง วันจันทร์ก็ไปช้อปปิ้งอ่ะล่ะพี่น้องไปซื้อของกับของกับข้าวเนาะ วันนี้วันอังคารเมื่อวานนี่ก็ ข้อยก็บ่ได้ไปไสเนาะพ่อน้องเจสสิก้าก็ ไปเอาขยะไปถิ่มแล้วก็เมื่อวานนี่ก็ค่อนข้างจะ ไอ้บุญไหว้ในจักหน่อยเพราะว่าปกติแล้วแมทธิวต้องไปเที่ยวนะไปทริปนะพี่น้องไปทริปไป โรงเรียนเขาพาไปเที่ยวแต่ว่าพ่อเพิ่นบ่ได้ เบิ่งอีเมล แมทธิวก็เลยตกรถบ่ได้ไปเนาะก็เลยได้อยู่โรงเรียนกัน3คนมีคนที่บ่ได้ไปอยู่3คนใครแน่จบเจือมีหมู่ที่บ่ได้ไปนำที่สนิทกันนะก็เลยอันนั้นแน่จังหน่อยก็ส่งวุ่นวายในจังหน่อยพอก็เลยขับรถไปส่งเมื่อวานนี่เนาะ วันนี้มามื้อนี้ก็ปกติ ขมวดข่อยว่าสิถ่ายวิดีโอต่ออยู่ได้ที ไอ้เล็กเจสสิก้ากลับมาต้องเรียนกำลังถามกันโน่นนี่นั่นแต่ว่าพอเพิ่นบ่ได้ใส่เสื้อนะเขาก็เลยบ่อยากถ่ายปานใดเนาะถ่ายเห็นแป๊บเดียวเขาก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะพอเพิ่นก็กลับมา ไอ้ลูกเพิ่นกลับมาพอเพิ่นก็ไปถามว่าเป็นจังได๋โน่นนี่นั่นที่ไอ้บ่ได้ไปทริปเขาบ่ได้ให้ไปอีหลีบ่โน่นนี่นั่นจังซี่นะพี่น้องข่อยบ่ได้ใส่เสื้อข่อยก็เลยบ่ได้อยากถ่ายวิดีโอจังซี่นะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็อากาศก็ฝนตกพี่น้องช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา ฝนตกตลอดเลยเนาะ ฝนตกแบบตกลิ่นๆตกฟ้าครึมๆจังซี่นะอากาศหนาวเย็นประมาณนี้เนาะ พวกต้นไม้ต้นตอกที่เคยปลูกไว้พี่น้องเอ้ยทรงสิบ่เหลือบ่รอดดอกคือบ่จักผักอีตูบ่จักอัน อิหยังอันหัวสิงไข่เดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งหัวสิงไข่พี่น้องวันมื้อนี้สิพาไปเลาะสวนพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้องนี่ล่ะบรรยากาศ ฝนตกเปียกแซะเนาะแล้วก็ สิพาไปเบิ่งต้นผักข่อยเนาะเป็นหยังข่อยคือบ่ค่อยปลูกผักกินแท้อันน่ะพี่น้อง มันปลูกยากเรื่องของเรื่องอันพี่น้องมันปลูกยากเมื่อวานนี่ หลายมื้อแล้วล่ะข่อยก็เอาอัน ไอ้ต้นกล้วยข่อยออกมาทางนอกเบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็คือความหนาวมันเลี่ยเนาะมันหนาวแห้งอะนะช่วงนี้มันหนาวมันก็เป็นตารอดหรือบ่รอดก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่ามันเหลืออีก2เดือนนะพี่น้อง เหลืออีก2เดือนกว่าไอ้ มันจังสิอันเบิดหน้าหนาวเนาะโอ้เบิดหน้าร้อนพี่น้องอันนี้ข่อยก็มาปลูกอีกต้นนึงเพราะว่าต้นกล้วยเนี่ยมันขยายเร็วแห้งจังซี่เนาะ มาเบิ่งอันนี้พี่น้องข่อยปลูกได้3เดือน ข่อยปลูกละ3เดือนพี่น้องข่อยก็แช่ไว้นั่นล่ะ ได้ซ้ำนี่พี่น้อง เหลืออีก2เดือนจะว่าข่อยสิได้กินบ่เอา นี่ล่ะ ข่อยอยากให้มาเห็นน่ะนะพี่น้องอันนี้คือกันอันนี้ข่อยเอามาออกมาหลังสุดเพราะว่าตอนข่อยเอาต้นนี้ออกมาน่ะมันยังหนาวอยู่แต่ว่าเขาก็ตัดสินใจเอาออกมาเนาะเพราะว่าหากมันเต็มละมันหลายละ แต่ว่าต้นนี้ข่อยเอาออกมาที่หลัง มันก็เขาก็ได้ซ้ำนี่พี่น้อง นี่ล่ะเหตุผลเป็นหยังข่อยคือบ่ปลูกผักปลูกหญ้าท่านผู้ชมก็ว่าให้นะว่า คือบ่พากันปลูกผักปลูกหยังกินนะสิเนาะอันนี้เขาก็เอามาปลูกเนาะเป็นไอ้ คล้ายๆผักหนอกนะพี่น้องผักหนอกฝรั่ง รสชาติคือกันเลยกับผักหนอกเนาะ อันนี้ก็เป็นสะระแหน่พี่น้องสะระแหน่นี่มันปลูกบ่ยากดอกแต่ว่ามัน ก็ มันหนาวอะนะมันก็เลยขึ้นแต่ซ้ำนี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นไอ้ ผักที่ข่อยเอาซื้อมาจากไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ coriander เนาะหรือว่าผักชีเนาะผักชีนี่ 50 p ปอนด์หนึ่งก็กินได้หลายมื้ออยู่นะพี่น้องเนาะ มันก็ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเบิ่ง บ่จักโตถากเบิ่ง โตถากพี่น้องไอ้หอยทากนะโตถากนะพี่น้อง อันนี้ก็ บัดนี้มาเบิ่งต้นอันนี้ข่อยพี่น้อง ต้นผักอีตู จะว่าเขาสิได้กินอยู่บ่พี่น้อง บ่จักเหลืองไอ้แม่อยู่เบิ่ง ข่อยปลูกมานี่สิเป็นเดือนน่ะเด้นี่ อันนี้นะ มันปลูกหญ้าแห้งพี่น้องอยู่นี่ล่ะอีหยังก็ได้เพราะว่า กล้องก็ได้ อากาศมันบ่ได้นะพี่น้องอากาศมันแบบว่าอัน เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็แดดแห้งๆอะนะพี่น้องคันแดดแห้งๆนี่ก็ ไอ้ขี้ดินก็แห้งเป็นผงโลดเด้พี่น้อง แห้งเป็นผงโลดจังซี่เนาะอันดอกกุหลาบคือกันเด้ มาพามาเบิ่งดอกไม้นำแหน่พี่น้องดอกกุหลาบคือกันพี่น้อง จักแม่ง ฝนตกมามันก็เหี่ยวเด้พี่น้องดอกกุหลาบนี่ ฝนตกมามันก็เหี่ยวมันกำลังมันบานๆงามๆอยู่ฝนตกมาก็เหี่ยวเนาะแต่ว่าดอกอันนี้ทนแห้งเนาะ ดอกกุหลาบพันธุ์นี้ดีแห้งพี่น้องเพราะว่าเอาเสียบ เอาก้านเสียบมันก็ติดพี่น้อง สมมุติว่าเราตัดก้านมันนี่เอาไปเสียบมันก็ติดติเบิ่ง เสียบก็ติดเนาะ ก็ เบิ่งพี่น้องคันฝนตกใส่ก็เป็นแนวนี้โลดนะ บ่พอสิได้เบิ่งงามๆญ้อนเนาะอันตัวนี้กำลังตูมพี่น้อง แต่ว่าอันคันสมมุติว่า ฝนตกใส่คือซุมื้อนี้ก็คงสิบ่เหลือล่ะพี่น้องเนาะ บ่พอสิได้งามญ้อนว่าซั่นซะ อันนี้ก็ม้วนใบลวกๆเล็กๆนี่ก็เพราะความเย็นความหนาวพี่น้อง เพลี้ยก็เพราะเพลี้ย ยากพี่น้องปลูกผักปลูกหญ้าอยู่นี่กินน่ะผู้ดีหาเงิน <laughs> หาเงินเก่งๆอันมาหาซื้อเอา ง่ายกว่านะพี่น้อง บ่แม่นว่าอันจั่งซั้นจั่งซี้เดะมันเพราะว่ามันอากาศแน่เนาะ บางคนเขาปลูกอยู่ใน greenhouse เขาก็ได้กินอยู่ล่ะพี่น้องลางคนเขาก็แบบว่า บ่ก็พามาเบิ่งดอกกุหลาบอันนี้งามๆพี่น้องดอกกุหลาบอันนี้พ่อเจสสิกาเลาซื้อให้ข้อยข้อยเฮ็ดคลิปวิดีโออยู่รู้สึกว่า45ปอนด์มั้งตัวนี้ เลาว่าข้อยมักดอกกุหลาบเลาก็เลยซื้อมาให้ พามาชมบรรยากาศ หนาวละ <laughs> หนาวแล้วก็เข้าไปทางในก่อน แต่ว่าคนที่เขาปลูกได้อีหลีก็มีอยู่เด้พี่น้องบ่แม่นว่าบ่มี เพราะว่าอันดับแรกเขาก็ปลูก เขาก็คล้ายๆว่ามี greenhouse เนาะพี่มี greenhouse มันก็ไอสามารถปก อิหยังล่ะสามารถสิ กันความหนาวให้เขาไป พักได้จังซี่นะพี่น้องกันความหนาวความหยังมันก็ปลูกได้อยู่คันสิมาเฮ็ดจริงๆจังๆเนาะแต่ว่า คือข่อยนี่มันบ่ได้เฮ็ดจริงๆจังๆหรอกพี่น้องข่อยนี่ยากแฮง ยากแฮงแบบว่าอันแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เนาะเมื่อยนะพี่น้อง ข่อยนี่อันเสิร์ฟเบิดซุคนเนาะบ่จักผัวบ่จักลูกน้องสีนะพี่น้องเฮ็ดงานบ้านเฮ็ดงานบ้านนี่จุกจิกอีหลีเด้พี่น้องบ่แล้วเป็นจักเทื่อจนนอนพู้นเนาะ เฮ็ดงานบ้านบัดนี้อันกำกับกำไส้ลูกนำจังซี่นะพี่น้องกำกับกำไส้ผัวนำโน่นนี่นั่นลางเทื่อก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นไปเฮ็ดสงเฮ็ดสวน ตัดหยงตัดหญ้าออกไปช้อปปิ้งซื้อของไปตลาดขายของโน่นนี่นั่นมันหลายแฮงเฮ็ดกับข้าวกับปลาจังซี่นะพี่น้องเนาะ ก็ ผู้ใดเคยเฮ็ดก็คงสิรู้อยู่เนาะพี่น้องเนาะอันนี่ล่ะก็เป็นชีวิต คนที่อยู่ต่างประเทศนะบ่ต่างกันกับข่อยดอกพี่น้อง คนที่มาอยู่ต่างประเทศไอ้แต่งตัวงามๆไปถ่ายรูปไอ้หรูๆอยู่ตรงหมองท่องเที่ยวนั้นชีวิตอีหลีก็บ่ได้ต่างกันกับข่อยดอกพี่น้อง ตื่นเช้าขึ้นมาก็หัวฟูหัวหยองคือกันเนาะบ่จักสิผู้ใดไปเฮ็ดงานทางนอกก็แฮ่งเมื่อยพี่น้อง เพราะว่าไอ้เฮ็ดงานทางนอกจากจะเช้าฮอดค่ำแล้วคันต้องขับรถไปพี่น้องขับรถไปพาความหนาวความร้อนไปแล้วก็เฮ็ดงานเบิดมื้อเนาะกลับมาบ้านก็ต้องมาเฮ็ดงานบ้านงานซองอีก ลูกเต้าจังซี่นะลางเทื่อก็ลูกเต้าก็อยู่ตามมีตามเกิดไปก็มีลางคนพี่น้อง อันนี้เรื่องจริงเลยพี่น้องอยู่นะตามมีตามเกิดมาถึงว่า เอื้อยซอยน้องน้องซอยผัวฮับลูกฮับเต้านี่ก็โอ้ยบ่ได้ย่าง อันง่ายๆคือเมืองไทยเลยพี่น้อง <laughs> อยู่ประเทศอังกฤษมันบ่ได้ง่ายๆคือเมืองไทยอีหยังก็สะดวกสบายไปเบิดมันบ่ได้เป็นจังซั่นอยู่นี่เนี่ยมีความแบบว่า ต้องมีความอดทนนะพี่น้องอดทนกับความอันอาหารการกินอดทนนำความหนาวความร้อนจังซี่นะอดทนนำความเป็นครอบเป็นครัวลางคนก็ทนบ่ได้ก็หย่าร้างกันไปก็หลาย พี่น้องหลายเรื่องจังซี่เนาะแต่ว่าอัน นั่นล่ะ ชีวิตก็เป็นแบบนี้ล่ะพี่น้องเนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวมันสิยาวโพด มีอย่างดีๆสวยๆงามๆเดี๋ยวสิมาบอกให้ฟังอีกเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ